หืมหืม
หือ
อุ้ยอุ้ยอิหยังล่ะ
หือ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 ปลาตองพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องคือสมาเด็ดแท้
นั่นนั่นมันว่าตัว
เด็ดแต่ละตีบ่พี่น้อง
มันว่าตัว มันว่าตัว
เอาอยู่เนาะ เอาอยู่เพราะว่ามันนั่น
สะดุ้งหนา
เออเพราะว่ามันสะดุ้งนะ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยวนห้องน้ำเข้มใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเด้ แต่ก็สิพักกันอยู่มุมทางผลกันเวลาถ่าย อันนี้น้ำลงก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศยางลงมายางลงมาทางนั้น เปลี่ยนบรรยากาศด่างเอามากะ สองเส้นแปดศอกพี่น้อง ด่างสองเส้นก็เอาด่างหนาเด้ <laughs> ด่างแบบว่าปลาโดดรุดบ่ได้เลยปลาตองรุดบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าฮาเดียมีป่าใหญ่นะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องมาทีมงานก็ทีมงานเก่าทีมงานกำลังใส่ครับพี่น้อง ทีมงานกำลังใส่ด่าง
โอ้ยตาย ครับ
ของก็อยู่ในทีมงานแนวตักก็อยู่ในทีมงานพี่น้อง โอเคครับถ่ายเบื้องตอนยกเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมใส่ใส่ทีมงานนะครับ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง
ตำสะดุ้ง
ปัดคือแดดเถอะแดดคักเด้อพี่น้อง
โอ้ยปลาตำสะดุ
บอ้
ง
ตำสะดุ้งก็เอาแล้วแล้วไปยังไงเนาะเนี่ย ซอยประจอกประจอก เห็นปะ
อืม
สะดุ้งย่างหนาเป็นตะยกยากครับเด้อพี่น้อง
ยกยากหนักเหี้ยงพี่น้อง
ทั้งหนาทั้งหนักแล้วมันกันหนาเนาะ
อุ้ยคุณจะผ่าเอียงบ่
ทายาวเลยพี่น้องแดดแห้งค่ะ หันมันได้เดี๋ยวมาแรงมาอีกพี่น้อง นี่มาลองให้พี่น้องเบิ่ง เราสะดุ้งหนาลองเบิ่งกันนะ หืมหืม
หือ
อุ้ยอุ้ยอิหยังล่ะ
หือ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 ปลาตองพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องคือสมาเด็ดแท้
นั่นนั่นมันว่าตัว
เด็ดแต่ละตีบ่พี่น้อง
มันว่าตัว มันว่าตัว
เอาอยู่เนาะ เอาอยู่เพราะว่ามันนั่น
สะดุ้งหนา
เออเพราะมันสะดุ้งนะ <laughs> โอ้พี่น้องหมานทายยาวเลยครับ เอาสิใส่ของกันได้บ่นี่ ตัวบักใหญ่บักโต พี่น้องเบิ่งปลาตองกายอย่างดีนะให้ยายเฮ็ด ปลาตองกายลาบบ่หรือหยังบ่ดอก
อิหยังก็ทอดมัน
ยายเราก็เฮ็ดได้สองอย่างว่ะทอดมันกับลาบอุ้ยอุ้ยจะเฝ้าใส่ เออใส่เลยก็ได้ เอาของเราวางลงบ่ เอาของวางใส่น้ำบ่
อู้ตายตายตายพี่น้อง
เอาคือเอาปลานั่นถิ่มจังซั่น
มันติดของนะ
บ่แม่นตัวนั้นมันทันได้ตายนะแม่นแม่นตัวข้างล่าง
เอาบ่
อืมเสียดายปลาเว้ย เห็นทีมงานเคลียร์ของออกซั่นนี่ เฮ้ย
ฮะ ปลาโดน้อย
โดน้อย เออเอาออกรถบ่ต้องเอาไว้เลยพี่น้องโดสมมุตินี่มันกินปลาน้อย
เอาคือเก่า
โอ้รุ่นนี้ยังมีอยู่บ่ใส่นี่นะ
เอามันก็สิออกเรื่อยๆตัวคิดว่า
คันบ่เอาปลาตัวนั้นก็เคลียร์ลงนะคัน
อืมสิเอาลงจั่งใดพี่น้อง
เปิดฝาออก นี่เอาหัวเอาจับหัวมันเอาหางสูบลงก็ได้ โอ้ยานตายเฮียนี่ จับคีบ
แฮ่งนั่น
จับคีบไหม
แฮ่งเป็นคนนั่นซุ่มซ่ามอยู่พี่น้อง
อืมเอาฝาปิดมันสิออก โอ้มานแหละพี่น้อง เหลือปลาโดท่านใด
เดี๋ยวมันก็มา บ่ทันโด
นั่นแม่เอาปลาตัวนั้นเนี่ยนั่นมันสิตายก่อนนะ เออน้องหนังกระทิมโลด
ทางพู้นยังมีหม้องยกหลาย
ข้างหน้าพุ่นบ่ เขาเจ้าคือสิได้หลายเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
โอ๊ยบ่ว่า
เห็นคนทางคนหยังมา
เขาจะเอาถังมาเอาเมื่อคืน อุ๊ย
ฮะ
ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้วเรียบร้อย
ฮะกดกดกด
กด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 
พี่น้องได้กดอุ้ยกดยังคืออ้วนแท้
กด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 
ป๊าดกดยังคืออ้วนแท้พี่น้อง กดปรับแปบ
อืม
กด
ค่าเหรอ
กดกระแยงบ่ค่าดอก มันกินอีหยังวะมันคืออ้วนแท้วะพี่น้อง กินอะไรมาจ๊ะ เอาใส่ก่อนมันสิสิตักยากมันจังสิตักง่ายตอนนี้มันตักยากเด้ เอาปลากดกับปลากระแยงออกก่อน นี่อีกตัวหนึ่งปลากระแยง เท่านั้นแหละครับ
ใช่เหรอ
เวลาตักมันจึงตักง่ายนะ
อืม อืม
อิหยัง อุ้ย
อุ๊ย
ตกใจเบิดขาวจุนพูนอยู่
ว่าแม่นบ่มีปลา
มันคือบ่ติ่งบ่หยังซั่นเดะเดี๋ยวนี้เออ ปลาขาวมูลส่วนหลายเลยพี่น้อง
ว่าแม่นบ่มีปลาติซั้น
ก็ว่ามันบ่ได้ปลาละที่แรกนะ พอเอาขึ้นมาจั่งใดจั่งขาวจังซั้น ศาลเจ้าปู่แต่อยากไปเนาะ
อืม
ติดใจปลาดุกคันได้เซาอยู่พี่น้อง
อือประมาณนี้
เอาของใส่อยู่ขาน่ะไว้เอาของใส่ขาน่ะไว้ เห็นบ่เกียงไม้อยู่ขาน่ะแหม เออ
โอ้
เอ้า
โดดออกแล้วพี่น้อง
มันยกบ่ทันซะส่วนหลายดิ เพราะหยังเพราะว่ามันหนา
โดดออกแล้ว
หนาแล้วมันหนัก มันดูดน้ำไหมพี่น้อง ปลาสร้อยนี่คือสิยาก ได้ยากอะ ปลาแนวอื่นพอได้อยู่แต่ว่าปลาสร้อยนี่ได้ยาก
ปลาโดไปไสเด้อเมื่อวานคือสีกสะดุ้งว่าซั่นโอ้จะว่าจักเที่ย
ทันได้แล่นมั้ง
สีกเอาสีกเอา
ปลาตองหลายเนาะ เว้าถึงปลาตองแหมหลายหลาย
อืม
แดดแดดจั่งซี้มันแล่นได้ติปลาดู
จักแหล้วบ่รู้คือกัน
นั่น
หึ
มาแล้วมาแล้วปลาหยังบุนี่
อืม หึเอ้าไปยับพี่น้อง
ปลาหยัง ปลาอีไทน้อย
ยับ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 
ยับกันเด้อพี่น้อง เอาโอเคปลาแดดยับมาหม้องนี้ยังร้อนกว่าเก่าอีกแต่ว่าน้ำคือเป็นสีเลิกๆกว่านึงโอ้นั่น
นั่นนั่นอุ้ยเสียมเสียม
อุ้ยเสียมเสียมเสียม เสียมหรือนางเสียมหรือนางนางตัวนั้นพี่น้องบ่เป็นเสียมเด้นางเนื้ออ่อนไหมปลาเนื้ออ่อนไหมปลานางเนื้ออ่อนวิหมานหมานอยู่โดนๆหม้องนี้
พี่น้อง โอ้ยของกระเทียเรียกนี่ผู้ใด
โอ้ยเพิ่นมานั่นตัวนั้น
มาสั่นสั่นพะแยงทางเทิงก็สิถือคือกันเดะนี่คิดว่า
ถือซะเนาะ
เห็นบ่
ครับของ
เที่ยแรกอย่าเพิ่งว่ามันถือเขาจะเอาเบิดแล้วบ่แต่มื้อคืน
ถึงขนาดเอาแฟงแยงมาสอนนี่แสดงว่าปลามันหลายคักแท้เดะ
อืม
อืมก็จะยังไล่ปลากันอยู่เลย
อิหยัง
พู้นเป็นหยังก็มาใส่ใส่สิ่งอยู่บัดนี้
ปลาคือบ่ค่อยแล่นล่ะพี่น้อง
นั่น
หึหึ
บ่แล่นจั่งใดนั่นนั่นอุ้ยออกได้เสย
หึโอ้ออกเบิดแล้ว ออกเบิดแล้ว
โอ้ยเหลือตัวเดียว
มันยกเร็วบ่ได้
มันยกบ่ทันมันยกเร็วบ่ได้พี่น้องแต่ว่าก็ได้ปลาสร้อยอยู่ดอกเอาโลด
ยกเร็วบ่ได้ขาสะดุ้งบ่เกิ่ง
สะดุ้งหนาลึดปึดอยู่ดูดน้ำเป็นตาหน่าย
บ่เห็นปลาใหญ่บ่อนเลย
แต่ยังมาแรง ไปอย่างนั้นน่ะ
ไป
เอาใส่ถุง โอ้
งาม ออกแล้วพี่น้อง
โอ้โอ้สองตัวออกได้สองตัว
งามงาม
เหลือสองตัว ได้ห้าสิบห้าสิบ
ห่วยคือว่าสิมาเอาปลาโดคือบ่เห็นปลาโดพี่น้อง
อุ้ยเขาบอกถึงเขายกเร็วเท่าใดเลย
อืม
แต่ว่าขันสองเส้นธรรมดามากกะสิมูลอีกแล้วก็ติดประตู ตั้งใจสิมาเอาปลาใหญ่ ปลาหน่อยเพิ่นโดดพงพางพงพางพี่น้อง หึหึ
หึออกเหรอ โอ้พี่น้อง
เห็นสะดุ้งตีเอาได้ปากกา ปากกาปากกาปลาหมอช้างเหยียบ เอ๊ะปลาซอยนี่เป็นเอียงที่ได้ง่ายอีหลีเด้ คันบ่ยกเร็วต้องแม่หมี แม่หมีนี่บ่มีพลาด คุณเข้าไปสามแยกป่ะบัดนี้ปะ
เดี๋ยว คลิปต่อไปยัง
คิดต่อไปเฮาก็พาเพิ่นไปข้างหน้าบ่ล่ะลองบ่ลงไปฮอดที่ว่าห้องในมุมพุ่น ที่ว่าอยากไปลองเบิ่งไหม
จักแล้ว โอ๊ยตายออกแล้ว
โดดออกอีกแล้ว เด้อู้หลายเลยเดี๋ยวนี้
อุ้ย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 
โอ้ยบ่ปานใด
อุ้ย
โดดออกได้สามตัวปลาสอยทั้งนั้นเลยพี่น้อง
พอได้ม่วนอยู่พี่น้อง
คุณตัวหนึงอยู่หัวมุม ท่านปลาสอยนี่ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวมาแล้ว
พอสอยก็บ่แม่นไซส์ใหญ่ดอกไซส์
ใช่พอดีหมก
อืม บ่แม่นหมกดอกเลยหมกอยู่
<laughs> สงกรานต์นี่สิแห้งบ่นี่หม้องนี้
โอ้ยจักแล้วบ่รู้คือกัน
คิดว่าน่าสิแห้งนะเนาะ อ๋อคือบ่โดดบ่ดาวอู้อู้
อู้อู้
ปลากระแยงกับตัวน้อยตัวนึงโอ้ยหลุดจ่อย ปล่อยไปพี่น้องเอาปลาสอยไปก่อนเฮา
โอ้ มีปลาโดหลายคือทางพู้นอยู่
คันมีมันก็ต้องมีนำกันนะก็ต้องแล่นนะ
นอกจากเขาเจ้าจะเอาเบิดแล้ว <laughs> แต่มื้อคืน พอนบ่เห็นมันบุยบายบุยบายอยู่ เขาเจ้ายิงปลาโดอยู่เทิงเทิง
อืม
ถือปืนยิงปลามาอย่างดี
โอ้ โอ้
โอ้
สอง
ออกแล้ว
ได้อยู่ตัวนั้นได้อยู่ได้อยู่
หนักมือสั่นดึดๆอยู่พี่น้องโอ้ตายๆๆๆ
นี่ยัง ลื่น
เอาๆๆๆ
จีกขาลงไปมื่นละพี่น้องทีมงาน
ยับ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 
ง่ายบ่
อืมยับก่อน
โอเคง่ายกันเลยพี่น้อง ยับมาอีกหมองหนึงเลยพี่น้องเอาโอ้แต่ว่าแดดครับ อุ้ยอุ้ยโพงพางอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยปลาตองน้อยบ่ดอก โพงพางเลยพี่น้อง เห็นกันบ่ แต่ว่าก็จะได้ปล่อยปลาตองตัวนี้ได้มั้ย ปล่อยถ้าตัวนี้หน่อยนะ ใส่ไงบ่ ไปขยายพันธุ์ มันคนอื่นเขาก็จะกินต่อปะจัก
อืม คนอื่นเขาบ่ปล่อยคือเราแหล้ว
อืม
มันเป็นปลาใหญ่พี่น้องก็อยากปล่อยมันอยู่ ใหญ่ภายภาคหน้า
อืม ตื่นละมิดเลย
ปลาโดทันได้เห็นอยู่ พี่น้อง ว่าสิมาเอาปลาโดเดี๋ยวนี้ แม่นรอยเราบ่นั่นบ่แม่นเด้อ
อืม
อันใดปลาตองใหญ่แล้วนี่รอย กับหม้องนี้ รอยลง
นี่ปลาดู
ฮ้วย คือมิดแล้วบัดนี้ แต่อย่าเที่ยเรียก ว้ายบ่ถืกจั่งซี้เราสิพาเพิ่นไปไสล่ะบัดนี้ หึ จั่งซี้บ่
จ้าตะปู
อืออือ อิหยัง พี่น้อง
ยังตำสะดุ้งบ่
อุ๊ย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 
เด้ อุ้ยยังอ่ะอ๋ออีกแล้วปลาตองตัวนี้แล้ว
อ้าว มาอีกแล้วบ่แม่นคนละตัว
มาก็อีกเนาะ
อืมน้อยกว่าเก่า ว่าสิย้ายเอ้าอีกจักบาท มันคือลอยมาถูก
ปล่อยกันนะปล่อยกันนะปลาตองนะ
อือพี่น้อง มาอีกแล้ว
นี่คนนี้สิบเท่าเดียวอยู่
บัดบัดได้บัดค่ำค่ำบ่ได้ถ่ายซ้ำ ตัวบักใหญ่ อุ๊ย
เอาออกอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง จะมันเร็วครับ
เอาอีกแค่บาทหนึ่งกันนะง่ายกันนะ ง่ายกันเด้อพี่น้องได้แต่ปลาขับของ
อิหยัง
มีปลากระแยงอยู่สม
บ่
ค่าเอียง
ถ้าอิหยังปลากระป๋อง แสดงว่าเขาเจ้าเอาแล้วตัวนี้คือ ปลาหลายหลายนี่
ฟ้าน้ำบักเลือกหนึ่งมุงพญานาคลงแล้วคุณ เอาเราคือลงจังสันใด
เอาเฮ็ดหยัง
เราก็เห็นน่าเกลียดโพด เออเดินไฟหน่อยเพราะว่า ง่ายกันเด้อพี่น้อง
ง่ายพี่น้อง
อย่ามาอีกจักหน่อย อุ้ย อุ้ย อุ
โอ้ย้
ย
พี่น้อง
อุ้ยปลาเสี่ยมเอาปลาเสี่ยมแน่ พี่น้องปลาเสี่ยมเฮ้ยปลาเสี่ยมหรือปลาหน้าวะปลาเสี่ยมเหรอ
เทียมสอง
ปลาเสี่ยมเหรอน้อง
บ่แม่นปลาเสี่ยมดอกปลาเสี่ยมมันเหี้ยนๆ
มันคือคือปลาเสี่ยมเด้ ไม่ตั้งไหน
อืมปลาเสี่ยมมันจะเหี้ยนๆอ้วนๆ อืม
อันนี้มันคือปลานางบ่
อืม
อืมปลาเนื้ออ่อนหลายหลายพี่น้อง
หือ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 
หืมหืม หืม อุ้ยสุดยอดเลยหม่องนี้น่าจะมาแต่แรก
โอ้ ย สุดยอดเลยหม้องนี้
น่าจะมาแต่แรกพี่น้องหม่องนี้ ถือพวกมาย่างไปย่างมากก็เลยพอมองมันเอาแม่นั่นปะจอก
เอา พี่น้อง เอาแล้วเด้อบัดนี้
ปลดที่ล่ะ
เสียเวลาหม้องนี้แล้วนะ
ถือขี้บ่ ติดขีบปะจอก โอ้ย
บ่ได้ซ้ำ
ปลาโด
ปลาโดใหญ่พี่น้อง
แต่ว่ามันขาดบ่บ่ขาดหรอกเนาะ
บ่ขาด ไว้ขาดอยู่เด้อพุ่น
เออรุ่นนี้บ่ขาด
มันสวบเที่ยหนึ่งพุ่น
เอ้ย <laughs> ปลาโดใหญ่โอ้ยเงืด แต่ว่ามันสวบเนาะแต่ว่ามันโดดมันบ่ได้โดดอันนั้นเนาะ
อืม โอ้
มันโดดออกแหมมันบ่ได้โดดต่ำแหมเนาะ
อืม
ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งกี้นี่
อืมมาอีกแล้ว
ปลาโด
สะดุ้งพุ่น เบิ่งน้ำพี่น้อง
เอาทำไมเอาทำไม
มันมาตำสะดุ้งนี่เหรอ
ปลาโดนะบ่
เออเออ
ข้าบ่อยู่บ่บ่อยู่หรอกเนาะ ปลาอุ้ยปลาหน่อยหนีหมดเลยอ่ะ โอ้ตื่นปลาโดหันครับ
เฮ้ย
โอ้จะได้ปลาโดเนาะเมื่อกี้เนาะ เอาไหมพี่น้องเทียมา ตอนตัวใหญ่ครับอีหลีละ
อืม ตัวบักอย่างใหญ่เลย
เอาคือโดดมาสักจึกค่าเลยอ่ะ โอ้มันตัวละสองโลของหันเนาะมันใหญ่อีหลี
อืม
ใหญ่กว่าตัวเกียที่เคยได้
เอาเอาเดี๋ยวมันก็มา มันต้องมาล่ะ ขนาดโตนั่น ตื่นไปแล้วโตไปก็ยังมาตำคือเก่าอยู่จน
มันหลายดี
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยโดดออกเสย
โอ้โหโอ้โหพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องมันบ่ขาดได้อยู่นี่ ปลาแปบปลาปลาแปบตัวบักใหญ่เลย นี่ก็ปลาสอยอีกอ่ะ บ่แม่นทับหัวมันติเป็นฟอร์ดขึ้นมาจังไดบ่รู้
อืมเป็นฟอร์ดมาก
นั่นล่ะบ่แม่นเราเอาสะดุ้งไปทับหัวมันบ่
จับแล้ว พูน ไปแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่อนบวยใส่พุ่นติ มันก็สิโผล่หัวขึ้นมาเบิ่งมันหนีไปซุมื้อนั้นดิ <laughs> มาอีกได้แท้ คันปลาโดเขานี่ได้แท้ อันนั้นเราบ่ บ่พ้นมัน
มันมันมันยกช้าพร้อมล่ะพ่อ
หือคาอยู่
มันยกเร็วบ่ได้
คาอยู่
ถ้ามันยกเร็วกว่านั้น
บ่คันมันอยู่กลางสะดุ้งเชื่อบ่ว่าได้เมื่อกี้มันอยู่ขอบ มันอยู่ขอบเมื่อกี้ เขาอยู่กลางสะดุ้งน่ะบ่พลาดดอกมันอยู่ขอบ
จะได้สิลองเฮ็ดทอดมันเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ทอดมันปลาโด
อืม
โว้ย
เอ้า
เห็นแต่เขาเฮ็ดทอดมันปลากาย
ก็ช่างแหล้ว ปลาโดก็กินได้คือกันตั่ว
หึหึหึ โอ้ย
บ่ขาดบ่ขาดพี่น้อง
ยังว่าบ่ขาดสายเนาะครับ
ทอดมันปลาโดเห็นบ่ จักสิได้มันรึบ่
ยกวนเวียนอยู่นี่เป็นจั่งสิบ่ได้มันหลายกระดอกกระเดี่ย ปลาโดหลายอีหลีเอามันสูญพันธุ์ไปโลดปลาโดมันบ่นั่นเด้ บ่เป็น แนวอิหยังที่ต้องนั่นเด้ปลาโด บ่เป็นปลาอิหยังที่ต้องเหลือไว้เด้มันกินปลาอื่นหมดแหมปลาโดแหม สังเกตเบิ่งโลด
อืม
ปลาโดหลายขึ้นปลาแนวอื่นลดลง
มันร้ายปลานี่มันร้ายมันบ่คือปลาแนวอื่น
อืมได้ได้ได้
อือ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 พี่น้อง
ได้ เฮ้ยพี่น้องเบิ่งบ่ขาดสายเลย เอาอีกจักบาทหนึ่งสิพากันย้ายเด้อบัดนี้ ไปฟังตรงข้ามพุ่นแม่นบ่
เดี๋ยวไปถ่ายหม้องหั้นซะก่อน
เออเอาเดี๋ยวสิพากันไปทางหน้าพุ่นพี่น้องพุ่น แต่ว่าอันอ้ายนี่เราใส่ไส้สิ่งอยู่นี่ พุ่นละฝากอ้ายนี่ไปพุ่นละอยู่ปากอ่าวพุ่นละพี่น้อง เอา อีกจักบาท ลุ้นกันพี่น้องไอ้ที่มันกลับมาอีกประโดดตัวนั้น
อือ อิหยัง อ๋อ ขี้ดินเทิง โอ๊ะโอ๊ะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
แต่ยังได้คือเก่า
ไป ยาก
บ่ขาดเลยพี่น้อง เอาสิพากันย้ายหม้องเด้อพี่น้องเอารอลุ้นกันต่อไปอันเดี๋ยวเล่นไฟตัวนึงไว้นะแม่ ครับพี่น้อง กะ โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มันอยู่เนาะ ปลาโด <laughs> บ่ได้ปลาโดจ้อยตัวดึงตัวบักใหญ่เลย แต่ว่ามันนั่นสะดุ้งบ่ขาดดอกพี่น้องเพราะว่าสะดุ้งเฮามันหนา มันอยู่ขอบ ไปซูนอยู่ขอบมันโดดออกเลย ในอยู่ในคลิปเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องแล้วสิว่าบ่ให้เบิ่งผลงานโอเคครับ อืม ปลาตอง ได้ปลาตองนี่ตัวนึง พอดีเลยพี่น้องแล้วปลาตองกายพร้อมก็ปลาน้อยเยอะอยู่ครับ ปลาเสี่ยมปลายังก็ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง